โอเค
ครับแม่ปูครับ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้าที่จ้า
แม่ปู ซื้ออีหลีซื้อหยังเกาะ
คือสมานอาจอาสาจ้ะ
แม่ปูแม่สมานอ่านอาสา
จ้า
อยู่บ้านบัวทา
จ้า
ตำบลท่าสร้างสว่างวีระวงศ์
จ้า
กองที่เท่าใดแล้วนี่
กองที่แปดแล้วจ้ะ
กองที่แปด
จ้า
กินมาแล้วกองที่แปดระยะเวลาจักปีสองปีกว่าได้เนาะ กินแต่แรกๆไม่ได้สองปีกว่าได้นี่
จ้าแม่
แม่นบ่
แม่นเนาะ
ก่อนแรกกันก่อนที่สิมากินเนี่ย แม่ปูเป็นแนวใด
มันคันตาแสบตานี่ล่ะบัดนี้มันก็มั่ว
อ่า อ่า
มั่วบ่เห็นหุงเห็นเหืองบ่เห็นคนเห็นเห็นอยู่แต่ว่ามันเห็นเป็นเงาซื่อๆนะ
ครับ อ่า อ่า
บ่เห็นหน้าเห็นตาจักผู้ใดเป็นผู้ใดคันเขาบ่เว้าก็บ่ได้ยินเสียงก็บ่ฮู้จังซี้นะ
เออ เป็นลักษณะจังสั้นเป็นโดนบ่ก่อนที่สิสร้างกล้องแรกเป็นโดนบ่
ก็บ่โดนประมาณเดือนสองเดือนนี่ล่ะเพราะว่าสิฟ้าวสั่งมากินน่ะนะ
เดือนสองเดือนเออ อ๋อเพราะว่าเพราะมันบ่สบายตาแล้วเฮาก็
จ้ะ จ้ะมันบ่สำบายมันแต่มันก็เจ็บจ้ะ
เฮาก็เลยเป่าสั่งมากิน อืม แล้วกินเมิดกองแรกอยู่บ่มันรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ก็ละกล่องแรกนี่เบิดยี่สิบ ยี่สิบสี่เม็ดได้
บ่ทันได้พอเหมือนกอง
บ่
ประมาณยี่สิบสี่เมตรนี่รู้สึกว่าตาเห็นหุงขึ้นมา
จ้ะ
อืม
บ่เห็นเห็นนี่เห็นตั้งแต่ได้เจ็ดแปดเม็ดเท่านั้นได้
อ๋อเจ็ดแปดเมตรนี่ดีขึ้นแล้ว
แปดเม็ด เห็นหุงแล้ว
เออ
แต่ว่าหากว่าทันชัดปานใดนะ
พอสั้นๆก็คือกินมันก็ดีมาเรื่อยๆ
จ้ะ
จนมาเบิดกอง
จนเบิดกล่องเบิดกล่องก็เห็นเห็นผู้ใดเป็นผู้ใดแล้วนะ
อืม ถือว่าปกตินี่ใส่เวลาจากกอง
ปกติบ่ประมาณสามกล่องสี่กล่องนี่ล่ะ
สามกอง อ่าแล้วก็
เริ่มปกติ
สามารถที่จะมองเห็นปกติได้แม่นบ่ เมื่อแม่ปูมองเห็นปกติแล้ว แม่คือบ่เศร้ากินคือได้กินต่อเนื่อง
อยากกินให้มันดีไปเลยตี้บ่อยากให้มันเจ็บมันปวดอยากให้มันปวดมันแสบขึ้นมาอีก
อืม อ๋อ ยานมันคืนมามันเถอะ
จ้ะยานมันขึ้นมา
ยานมันคืนมามีช่วงมีช่วงห่างๆที่เฮาห่างอีหลีแล้วว่าที่นี่มันมันเฮ็ดให้เฮาตามัวลงนี่มีอยู่บ่
บ่มีเลยจ้ะบ่มีจักเทื่อบ่ทันมีจักเทื่อ
บ่มีแม่นบ่ เพราะว่า แม่ก็กินตามที่ผมบอกเนาะ
จ้ะ
คือเอ่อมือเว้นมือมือเว้นสองมือเดี๋ยวนี้เม็ดนึงนี่จักมือยังกินเม็ดนึง
สามมื้อสี่มื้อแล้วแต่นั่นนะ
อ๋อสามสี่มือยังกินเม็ดนึงเออ
แต่ว่าอันถ้าเฮาเบิ่งทีวีเป็นเห็นแสงเห็นหยังสิก็อยากเครื่องแน่อยู่นะอยาก
เออ
เป็นผู้คันๆที่แสบๆแน่อยู่นั่นนะ
เออ เออเออ แบบนี้ถ้ามีอาการปุ๊บต้องเอามากินเลยเด้
จ้ะแม่นอยู่ <laughs> แต่ยังว่า
<laughs> เอ
<laughs> ยังว่าบ่อยากทิ่มไปเลยนั่นติ
อ เออมีอาการต้องเอามากินโลดเออ
มันสิลง
อันนี้ก็ว่าแม่นสามเดือนแล้วบ่นี่ กองนี่
สามเดือนแล้วเด้
สามเดือนเลยเนาะนะฮะ มื้อนี้วันที่หก กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าผมดีเจแมวสุพจน์อาสนะทิพย์เอาดีคนแท็กมาให้เอาตามาให้แม่ปูเด้อ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
กิน อ่าจะสิเป็นหลายหลายเดี๋ยวมันติกลับมาอีกว่าตาได้หรอ <laughs> ขอบคุณแม่ปูครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้า